อ่ะ โอเคนะสำหรับรอบนี้เอ่อ แปลกตาไปหน่อยนะ ก็จะมาลองจัดค่าย พี พี ผม เออ ก็ ผมตาหนวดนะไม่เคยเล่นเกมค่ายนี้เลย ส่วนมากก็คือ พี จี อย่างเดียวเลย วันนี้ลองลองลองแบบ เปลี่ยนค่ายดูเผื่อจะปัง ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ กลุ่มนะผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองช่วงเย็นนะ อ๋อ นี่หก สี่โมงถึงห้าโมง อันนี้จะเป็นค่าย พี จี ผม อันเนี้ยจะเป็นพามาติกเนาะ ค่าย พี พี นั่นเอง ก็ sweet bonanza xmas นะ ในวันนี้จะลองจัดดูว่าจะปังหรือเปล่า อ่ะคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มพี่ๆคนไหนเนาะที่สนใจ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ สำหรับเกมนี้มาทุนด้วย หนึ่งพัน บาท เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ bet สิบแล้วกันเนาะ อ่ะ bet สิบ ดูว่าผมจะโอเคหรือเปล่า ไปครับ ก็ไม่เคยจัดเนาะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะ เออ แตงโมมา <laughs> มันรู้สึกแบบแปลกๆ มาดูว่าผมจะปรังหรือเปล่า กล้วยนะ กล้วยไหม กล้วยไหม โอ้ไม่ใช่ เออ มา เจ็ดบาท เอ้ย ได้อยู่ มาครับ ยังไง โอ้โห อาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะ เพราะว่า ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ยัง ยังไม่รู้ว่ามันต้องจ่ายอะไรยังไงเนาะ จะรู้แค่ พี จี อย่างเดียวเลยในโลกนี้ <laughs> มาครับกล้วย อ่ะ ต่อเนื่ององุ่นนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ เอ่อ มันกด <laughs> มันมีเทอร์โบไหม <laughs> เออ ก็ไม่รู้อ่ะ ไปครับ เออ ได้อยู่องุ่น ยังไงต่อ เอ้ย ไอ้เหี้ย มัน มันเหมือนจะช้า เอาไปครับ ไปครับ บวกเลยนะ สี่สิบ อ่ะ มันมีลูกเล่นเยอะแยะนะ โอ้ ซื้อฟรีสี่พันเลยเหรอ ปะโถ เราไม่ได้ใจสู้ขนาดนั้นนะมันเหมือน จริงๆมา มาลองดูเฉยๆ จะได้หรือไม่ได้อันนี้ค่อยว่ากันนะ ถ้าได้ก็ถือว่า มันฟลุกนะ มันฟลุก <laughs> ไม่มีแพทเทิร์นอะไรเลยสำหรับเกมค่ายนี้นะ ก็ขออภัยด้วยแต่ แต่ด้วยความอยากเล่นไง เออ จัดมา ฟรีน่าจะสามนะฟรีน่าจะสามอางุ่นได้ยังไง มาดิ ยังไงไม่ไม่มีไม่มีฟรีฟรีกี่ตัววะเนี่ย <laughs> สี่เหรอโอ้โหมันก็เกินไปป้า คิดว่ามันมาสามว่ะ จะมีฟรีให้เราไหมอ่ะ เออเฮ้ยเดี๋ยวผมขอซื้อฟรีหน่อยละกัน ลด bet นะ bet หกหกร้อยมันเกินไปอ่ะขอ bet สี่สี่ร้อย อ่ะซื้อฟรีก่อนนะ เออมันมาสี่ตัวว่ะ ซันต้า สวีทโมดาซ่าช่วยด้วย อ่ะ ลองดูมาเล่นเล่น โอเคเงียบ ไม่เข้า ยังไงต่อ เอ้ยต้องฝึกมือแล้วล่ะต้องฝึกมือแล้วล่ะอู้คูณยี่สิบห้าว่ะไม่ลงเลย มาคูณหกแตกมาแล้วครับ เออเงียบครับ อือหือ อีกหนึ่ง โอเคได้อยู่คอมโบมายังไงอุ้ยคูณสิบห้า ลงมาอีก เออลงมาอีกขออีกขออีกเถอะ ซื้อสี่ร้อยว่ะ น่าอยู่นะ น่าอยู่ อ่ะขาดทุนนิดหน่อยขาดทุนนิดหน่อย ไม่เป็นไร เออก็ยากพอสมควรนะเพื่อน อ๋อ ก็ดีอยู่อ่ะ ผมหาอะไรรู้ไหมผมหาไอ auto ไม่ใช่เทอร์โบ มันมัน มันจะได้ไหมอ่ะ อยากได้ฟรีอ่ะ ที่แบบสูงๆหน่อยอ่ะ <laughs> เออบ้าบอคอแตก มาแตงโม โอ้โห เงียบว่ะ ยังไงจะหมดละไอ้เหี้ย อ่ะอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะเพื่อนนะโอเค เรามาลองมือกันดีกว่าเรามาลองมือ มัน มันไม่ได้อยู่แล้วล่ะผมมามั่วๆนะ เพราะว่า เอ่ออย่างที่รู้ๆกันก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้ อ่ะหมดหมดแล้วอ่ะโอเค ก็ถามว่าซื้อฟรีรอบหนึ่ง bet สี่หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดเนาะสี่ร้อยบาท ก็ก็ได้อยู่ แต่ขาดทุนนิดนึง เดี๋ยวลองลอง ลองมาใหม่ เดี๋ยวขอไปศึกษาดูอีกเล็กน้อยแล้วกันสำหรับเกมนี้ อ่ะโอเค วันนี้มาเล่นให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนละกัน มันก็ ก็เป็นเกมที่เราไม่เคยเล่นนะเนาะ เออ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งคราวแบบมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาเล่นค่ายอื่นให้ดูแล้วกัน สำหรับพี่ๆคนไหนนะ ที่อยากให้ผมเล่นเกมค่ายไหนเกมไหนหรือ อ่า จัดเกมไหนให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลย หรือแล้วก็ฝากด้วยสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ในรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้สวัสดีครับ